ไม่ไปไหนหรอก
อย่าส่งแชทรัว ระวังโดนจำกัด
ไม่ไปไหน
ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับขีดจำกัดในการส่งข้อความบน Messenger นะคะท่านผู้ชม ซึ่ง Messenger เขาเนี่ยมีขีดจำกัดในการส่งข้อความนะ เพื่อหยุดการส่งข้อความที่เป็นสแปมหรือว่าเป็นข้อความที่ผู้คนอาจไม่ต้องการ อย่างเช่นการที่เราส่งแชทรัวๆ ข้อความเดิมๆรัวๆๆๆๆย้ำๆเยอะๆมากมายแบบนี้ ท่านอาจจะโดน Messenger จำกัดนะคะ ซึ่งการที่โดน Messenger จำกัดเนี่ยจะไม่สามารถส่งข้อความบน Messenger ได้ เนื่องจากว่าคุณส่งข้อความมากเกินไปหรือว่าเร็วเกินไป ในส่วนนี้ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับใครที่มีแฟนแล้วเวลารักแฟนมากๆก็อาจจะส่งใจรัวๆไป อันนี้ก็โปรดระมัดระวังด้วย ทีนี้ค่ะท่านผู้ชมการส่งต่อแชทก็เกี่ยวด้วยนะคะ ซึ่งการส่งต่อแชทเนี่ยเราจะสามารถส่งต่อข้อความไปยังแชทต่างๆได้สูงสุด 5 แชทต่อ 1 ครั้งเท่านั้น ถ้าหากเกินนี้เนี่ยอาจจะโดน Messenger กำจัด จำกัดการส่งข้อความได้ ซึ่งอันนี้ก็โปรดระมัดระวังไว้ ในส่วนของวันนี้ก็มีสาระสำคัญมานำเสนอท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ